ก็ได้ฟังประสบการณ์นะคะ เดี๋ยวพายจะขอใช้เวลาสั้นๆอีกนิดนึง เพราะว่าคราวที่แล้วสัญญาไว้จะพูดเรื่องกายนิดนึงเนาะ สั้นๆนะคะ คือคราวเราพูดเรื่องว่าจะจะเห็นแล้วว่าเราตอนเนี้ยเพราะว่าเราส่วนใหญ่ก็เห็นประโยชน์ทางใจแล้วล่ะเนาะ ว่ามันมันเบาสบาย มันทุกข์น้อยลง มันสุขมากขึ้นนะคะ แต่ว่ามันนอกจากตรงนั้นเนี่ย เวลาเราเจ็บกายเนี่ย ตัวเนี้ยมันก็ช่วยเราได้ นะคะ คือเอ่อจริงๆพระเห็นไปเห็นตัวนี้ชัดตอนไปเข้าคอร์สท่านโคเอนกา นะคะเอ่อเพราะว่าท่านให้นั่งหนึ่งชั่วโมงโดยไม่ให้เราขยับตัว <coughs> ซึ่งปกติเราก็นั่งสบายๆแล้วเมื่อยเราก็ขยับทันทีดังนั้นพอพอบอกว่าต้องอยู่หนึ่งชั่วโมงโดยไม่ขยับเนี่ย มันมันเจ็บ <laughs> มันนั่งขัดสมาธิขัดสมาธินะคะ มันก็เจ็บ ทีนี้ ยังไง ทีนี้พอก็เออเราก็กลับมาดูเนี่ยตัวว่างเนี่ยแหละ นะแต่ก่อนเวลาเราเจ็บอะ ใจเราอะมันไปเกาะอยู่กับความเจ็บ ใช่ไหมฮะ แล้วมันก็ปรุงเนาะ แต่ว่า ถ้าเราสิ่งที่เราต้องทำเช่นเดียวกันเลยจริงๆสิ่งกิจเดียวที่เราต้องทำคือกลับมาดูจิตว่างเนี่ยแหละ นะพอกลับมาดูจิตที่มันว่างเนี่ย เราจะเห็นแล้วว่า เจ็บอะ มันคนละตัว มันมันมันเป็นความรู้สึกนะว่ามันห่างๆออกไป แล้วมันไม่ไปผสมเอออันนี้คือสิ่งที่พอได้แล้วจิตเราไม่เข้าไปผสมอะไม่งั้นเราก็จะไปเกาะอย่างนั้นใช่ไหมคะแต่พอเราอยู่กับจิตในตัวนี้ปุ๊บมันเห็นแล้วไอ้เจ็บเจ็บก็ยังเจ็บอยู่เนาะแต่มันห่างๆออกไปแล้วมัน มันเบาอะมันพอมันห่างอะมันรู้สึกว่ามันเบาลง นะคะทีนี้ตรงเนี้ย อยากให้ลองง่ายๆลองด้วยกันลองตีตัวเองดูนะคะ ตีตัวเองเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วดูข้างใน อ่าไม่ใช่ดูอยู่ไม่ใช่ดูเจ็บตรงเนี้ยดูข้างใน พอเห็นไหม อ่า อันนี้แค่ ทีนี้ถ้าเราอยากจะฝึก เพื่ออะไร เพื่อมันเวลาเราเจ็บกายแล้ว เรารับมือได้ อ่าของพวกนี้ก็ฝึกไว้บ้างเนาะอ่า โดยการอะไรก็เวลากลับไปอยู่ที่บ้านนะคะ บางทีก็นั่งลำบากบ้าง <laughs> นั่งแล้วเนี่ยบางทีมันเมื่อยเกิดเมื่อยมันนั่งไปสักครึ่งชั่วโมงจริงทุกท่าแหละ แม้กระทั่งท่านั่งอย่างเงี้ยนะคะนั่งไปสักครึ่งชั่วโมงมันจะเริ่มมีความเมื่อย ก่อนจะขยับอย่าเพิ่งขยับ สังเกตสังเกตให้ดีสังเกตที่ใจ สังเกตที่ใจให้ดีแหละลองสังเกตที่ใจดีๆอย่าเพิ่งรีบขยับ แล้วเราจะเห็นว่า เออมันเออมันมันคนละส่วนกันนะ แล้วบางทีจากที่เราเมื่อกี้เราจะขยับทันทีละ อืม ยังไม่ต้องขยับก็ได้นี่ อ่า มันจะเป็นอย่างนั้นเลย อ่า ลองค่ะ อันเนี้ย มันเป็นการทำให้เราฝึกให้มันมีสติตั้งมั่น แล้วก็เป็นการ ฝึกการอยู่กับความเจ็บ เจ็บปวด เพราะเราไม่รู้เนาะว่าร่างกายเราจะมีความเจ็บป่วยมาเมื่อไหร่ นะคะ แต่พอเราฝึกรู้จักอยู่กับแบบเนี้ย ที่ผ่านมาเรา เราคุ้น เราสบายแล้วใจ โอ้ย ไอ้พวกเบื่อเบื่อ เซ็งเซ็ง นู่นนั่นนี่ฟุ้งซ่านมานี่เดี๋ยวนี้ขี้ประติ๋วใช่ไหม อ่า สบายสบาย เฮ้ย แต่เวลามันเจ็บกายมานี่มันแบบ มัน มันจะยากขึ้น เพราะฉะนั้นเราฝึกแบบนี้ไว้ มันก็ทำให้จิตเรามีกำลังนะคะ อันนี้เป็น เป็นสิ่งที่มาฝากไว้วันนี้นะคะ งั้นวันนี้ก็สำหรับของแพรก็เท่านี้นะคะ ธรรมะสวัสดีค่ะ